ทรัพย์สินหรือนโยบายที่มีความเสี่ยงมากกว่าที่เรารับได้ครับแล้วเข้าไปเจอช่วงที่มันผันผวนหนักๆเราไม่สามารถอยู่รอวันที่ทรัพย์สินนั้นกลับขึ้นมาได้จะทำให้เรากลัวการลงทุนหรือไม่สามารถเห็นผลลัพธ์ระยะยาวได้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการจัดพอร์ตที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกปีที่มันแย่ครับเราก็ไปดูพอร์ต core ยังดียังดีปีตลาดหุ้นขึ้นดีมากๆเราก็ไปดู satellite โอ้ยฉันได้เยอะเอาพอร์ตนี้ไปคุยได้ สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาแชร์เทคนิคหนึ่งในการจัดพอร์ตนะครับเพื่อให้พอร์ตทุกคนสามารถเติบโตไปได้ดีแล้วก็มีความมั่นคงแล้วก็อยู่ภายใต้ความเสี่ยงที่เรารับได้จริงๆอยากจะบอกว่าที่มาที่ไปก็คือพอ Jitta Wealth เนี่ยบริหารเงินลงทุนให้กับคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยหลายครั้งเนี่ยหลายๆคนเนี่ยพยายามมุ่งเน้นหรือลงทุนในสิ่งที่รู้สึกว่าจะได้ผลตอบแทนสูงกว่าแต่ว่ามักจะหลงลืมว่าเอ้ยในทรัพย์สินหรือนโยบายลงทุนที่ระยะยาวจะได้ผลตอบแทนสูงกว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยความผันผวนมันก็อาจจะสูงกว่าด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้มีการจัดพอร์ตดีๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงมากกว่าที่เรารับได้ก็ได้และถ้าเราลงทุนในทรัพย์สินหรือนโยบายที่มีความเสี่ยงมากกว่าที่เรารับได้ครับถ้าเราโชคไม่ดีแล้วเข้าไปเจอช่วงที่มันผันผวนหนักๆหรือติดลบหนักๆเนี่ยเราไม่สามารถอยู่รอวันที่ทรัพย์สินนั้นกลับขึ้นมาได้แบบเนี้ยอันนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรากลัวการลงทุนหรือไม่สามารถที่จะถือการลงทุนให้นานพอที่จะเห็นผลลัพธ์ระยะยาวได้นะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการจัดพอร์ตที่เรียกว่า Core Satellite นะครับซึ่งก็จะเป็นวิธีการจัดพอร์ตที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกวิธีการนี้จะช่วยทำให้เราลงทุนแล้วมีผลตอบแทนที่ค่อนข้างมั่นใจและสบายใจได้ก็คือพอร์ต core ส่วนตัวส่วนเพิ่มที่จะได้ผลตอบแทนมากขึ้นกว่าปกติเป็นส่วน Satellite แล้วเราก็มาจัดน้ำหนักสัดส่วนเนี่ยระหว่าง Core Satellite ให้มันดีซึ่งเราก็จะแนะนำ Core ประมาณ แปดสิบ Satellite ประมาณ ยี่สิบ ยกตัวอย่างเนี่ยผมเคยมีเพื่อนที่เป็นคุณหมอเนี่ยก็มักจะลงทุนอาจจะหุ้นรายตัวหรือกองทุนอะไรพวกเนี้ยมักจะมาบอกว่าเอ้ยเขาลงทุนแบบแย่ทุกทีเลยคือเวลาที่แบบเข้าไปลงปุ๊บหุ้นก็จะตกแล้วพอตกปุ๊บเขาก็จะไม่อยากลงทุนแล้วก็จะขาดทุนออกมาถอนขาดทุนออกมาแล้วพอเห็นหุ้นมันเริ่มขึ้นไปก็จะกลับไปลงทุนใหม่แล้วมันเหมือนไม่ค่อยตรงเวลาหรือว่าบางคนก็จะมาบอกว่าเอ้ยเงินลงทุนเนี่ยเวลาที่จัดพอร์ตเนี่ยรู้สึกว่านอนไม่หลับหรือเครียดกับพอร์ตการลงทุนที่มันผันผวนแล้วบางคนเนี่ยอาจจะมี wealth ที่เยอะก็คือมีเงินเยอะระดับหนึ่งแล้วถูกไหมครับแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ต้องการความผันผวนระดับเนี้ยเขาต้องการแบบให้มีพอร์ตที่ค่อยๆโตไปอย่างสบายใจแต่ก็อยากมีพอร์ตหนึ่งที่เอาไว้ลุ้นด้วยมันๆขึ้นอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยก็เลยกลับมาคุณต้องจัดพอร์ตให้ดีตัว Core Satellite เนี่ยชื่อก็บอกแล้วมันแบ่งเป็นสองส่วนนะครับพอร์ต Core เนี่ยต้องเป็นพอร์ตที่ลงทุนในทรัพย์สินที่เรามั่นใจได้ว่าระยะยาวมันจะเติบโตขึ้นไม่ว่าโลกใบนี้จะเกิดอะไรขึ้นทรัพย์สินตัวนี้ต้องโต แล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีด้วย หมายถึงว่าไม่ได้ลงทุนแบบในหุ้นอย่างเดียว ในประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างเดียว มีหลักการลงทุนที่มั่นใจเชื่อมั่นได้ แล้วเติบโตไปเรื่อยๆอ่ะสมมติปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีแบบนี้ครับ ไม่ต้องหวือหวามาก บางปีอาจจะติดลบได้บ้าง แต่สุดท้ายถือไปประมาณสัก สองสาม ปีเนี่ย มันจะต้องกลับมากำไรแล้วก็ได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี อันเนี้ยพอร์ต core ก็คือเพื่อ protect wealth ว่าเราควรจะเติบโตอย่างน้อยเนี่ยเงินจำนวนมากของเราอ่ะจะโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ส่วน Satellite ก็คือเน้นทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงมากขึ้น แต่ระยะยาวให้ผลตอบแทนสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นพวกการลงทุนในพวก sector เทคโนโลยี หรือธีมแห่งอนาคตต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มพวกนี้ก็คือระหว่างทางอ่ะอาจจะบางปีสมมติเช่นลงทุน NASDAQ เนี่ยบางปีคุณก็ขาดทุนแบบ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ แต่บางปีอาจจะได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเนี่ยพอร์ต Satellite ก็จะเป็นทรัพย์สินอื่นๆ แบบนั้น รวมถึงทรัพย์สินทางเรื่องต่างที่มันผันผวนสูง แต่ก็มีโอกาสจะได้เยอะนะครับ ซึ่งส่วนเนี้ยเราก็ควรจะลงทุนแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เราลงทุนตาม Core Satellite แบบนี้ครับ สมมติเราดูพอร์ตโดยรวมอ่ะมันจะไม่แกว่งมาก ถูกไหมครับ เพราะว่าเงินหลักของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ core พอร์ต Satellite ต่อให้บางปีสมมติติดลบครึ่งหนึ่งสมมติยกตัวอย่างลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอร์ตโดยรวมเราเพิ่งขาดทุนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เอง ถูกไหมครับ อีกปีหนึ่งถ้าพอร์ต core มันโตกลับมา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ มันก็ทำให้พอร์ตโดยรวมเราโตขึ้นแล้ว แต่ถ้าบางคนลงกลับกันเป็นไงครับ ลง core ยี่สิบ ลง Satellite แปดสิบ เงี้ย ถ้าบางปีเกิด Satellite มันเหวี่ยงแรงๆ ลบมา ห้าสิบ แบบเนี้ย เท่ากับพอร์ตเราอะขาดทุนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย มันจะตึงเครียดมากเกินไป ถ้าเรารู้สึกเรารับการขาดทุนขนาดนั้นไม่ไหวเนี่ย เราก็จะต้องแบ่ง Core Satellite ให้ถูกต้อง หรือบางคนเนี่ยที่เราเห็นเราแบบลงทุน Jitta Wealth มา เราก็มี Data เนอะก็จะเรียกว่าเป็นการลงทุนแบบพอร์ตไร้แกนเลยนะครับ ก็คือไม่มีพอร์ต core เลยนะครับ มีแต่ Satellite อย่างเดียวกะเอา return สูงนะครับ แล้วเกิดไปเจอปีที่โชคร้ายมันเหวี่ยงแรง แบบเนี้ยเราก็จะเครียดได้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการลงทุนมันไม่ดีมันแย่อย่างนี้ แต่จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเราลงทุนในสิ่งที่มันมากกว่าความเสี่ยงที่เรารับได้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นก็กลับมาแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มลงทุนใหม่ๆนะครับยังรับความผันผวนสูงมากไม่ได้ หรือว่าคนที่มี wealth เยอะๆอยู่แล้ว ไม่อยากจะต้องลงทุนอะไรที่เสี่ยงมาก แต่ก็อยากมีจุดที่แบบได้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มบ้าง ก็ให้มาลงแบบ Core Satellite แบบนี้นะครับ มาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับ ประโยชน์ของการจัด Core Satellite เนี่ยจะยกตัวอย่างพอร์ต Core เนี่ยก็คือลงในดัชนีตัว Market Cap สมมติเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัว Satellite คือ Thematic พวกเทคโนโลยีธีมแห่งอนาคตต่างๆเนี่ย ถ้าไปลองดูเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Market Cap ก็คือลงพอร์ต Core ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Thematic ก็คือลง Satellite ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเราลงพอร์ต Thematic ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เรามีโอกาสที่จะได้ รับผลตอบแทนเห็นไหมครับแกน Y เนาะผลตอบแทนมากกว่าลงแบบ Core ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีแกน Y เนี่ยแลกมาด้วยแกน X คือความผันผวนที่สูงกว่า Market Cap ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าปีไหนตลาดหุ้นสหรัฐขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณลง thematic เนี่ยมันจะเหวี่ยงขึ้นไปประมาณ ยี่สิบแปด แต่ถ้าปีไหน Market Cap เนี่ยติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์คุณอาจจะติดลบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าปีไหนตลาดหุ้นสหรัฐลบ ยี่สิบ คุณลบ สามสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเหวี่ยงแรงกว่านั่นเอง แต่แน่นอนผลตอบแทนมากกว่า แต่ถ้าคุณปรับเพิ่มขึ้นล่ะ เป็นลงทุนแบบ แปดสิบ ยี่สิบ Core แปดสิบ Satellite ยี่สิบ เราจะได้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ความผันผวนที่เรารับเพิ่มขึ้นมาคือ สี่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เสี่ยงมาก ถ้าปีไหนพอร์ต Core ก็คือตัว Market Cap เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐลบ ยี่สิบ พอร์ตเราอะเสี่ยงกว่าเดิมแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละปี แต่ผลตอบแทนระยะยาวเราได้เพิ่มมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี แบบเนี้ยโอเคไหม แต่ถ้าเป็นลงแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือได้เพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ผันผวนขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์นะตีง่ายๆว่า สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะส่วนเพิ่มคือ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าไปดูดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐส่วนมากแล้วก็มีโอกาสที่จะขาดทุนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็มี เพราะนั้นเราต้องรับความผันผวนได้ประมาณแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาให้ชัวร์ๆนะ ถ้าตลาดหุ้นสหรัฐแบบลบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่า ยี่สิบสามสิบ ปีมีครั้ง อันนั้นก็อาจจะไม่ไม่เป็นไรมาก แต่มันก็เกิดขึ้นได้ เพราะนั้นต้องดูความเสี่ยงตรงนี้ เพราะนั้นตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้เห็นว่าการจัดพอร์ตแบบ Core Satellite อ่ะสิ่งที่เราจะได้มา return ที่มากขึ้น พ่วงมาด้วยก็คือความเสี่ยงที่มากขึ้น เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะต้องมองว่าเราต้องรับได้ ถ้าเรารับความผันผวนส่วนเพิ่มได้เยอะ เราก็สามารถลง Satellite ได้เยอะ แต่ถ้าคนทั่วไปพอร์ต Core Satellite สัดส่วนที่แนะนำก็คือจะเป็น แปดสิบ ยี่สิบ อันนี้ก็จะดีที่สุด ใน Jitta Wealth ถ้าคำแนะนำพอร์ต Core ของเราจะมีอะไรบ้างก็คือตัว global อี ที เอฟ ไม่ว่าจะเป็นแผนไหนนะครับ พอเพียงสมดุลเติบโต พอร์ต global อี ที เอฟ จะเป็นพอร์ต Core เพราะว่า หนึ่ง ก็คือมีการลงทุนในทั้งหุ้นแล้วก็พันธบัตรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาหุ้นตก มันก็เหมือนพันธบัตรเนี่ยคล้ายๆเงินสดก็คือขายพันธบัตรมาโยกกลับซื้อหุ้น เมื่อไหร่ที่หุ้นขึ้นก็ขายหุ้นไปซื้อพันธบัตรเก็บไว้ อันเนี้ยจะทำให้พอร์ตมันนิ่งขึ้น แล้วก็ไม่พบการขาดทุนที่รุนแรงมาก global อี ที เอฟ ได้หมด แล้วก็ในส่วนของหุ้นเองเนี่ยก็กระจายความเสี่ยงไปหุ้นทั้งโลก หุ้นสหรัฐ หุ้นประเทศพัฒนาแล้ว หุ้นประเทศเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนจะอยู่จะไปจะอะไรยังไงก็ตามเนี่ยพอร์ตเนี่ยมัน well structure มันไม่ค่อยสะเทือนมาก ตัวพันธบัตรเองเนี่ยก็ลงในพันธบัตรในหุ้นกู้เป็นแบบเยอะๆมากมายนะครับ ไม่ได้แบบลงบริษัทเดียวอย่างหุ้นกู้ก็ลงเป็นพันบริษัทผ่านตัว อี ที เอฟ ทั้งหมด เพราะนั้นแผนเนี้ยเป็นแบบ core ที่สบายใจได้เลย แล้วก็ ผลตอบแทนที่ผ่านมาของเราในช่วงแบบ สี่ ปี ตั้งแต่ที่เริ่มมา Global อี ที เอฟ เนี่ยก็เฉลี่ยได้ประมาณปีละ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ใครที่ลงมาแล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจดีว่าเป็นพอร์ตที่แบบ happy ดีพร้อมมากนะครับตรงนี้ ส่วนพอร์ต Satellite ก็จะเป็นหลาย ๆ อันที่ทุกคนเห็นว่าโหดูมีผลตอบแทนดูดีกว่าดูซิ่งกว่า Global อี ที เอฟ เนอะเพราะ Global อี ที เอฟ เนี่ยผลตอบแทนมันอยู่ สี่ หก แปด แผนเติบโตเราก็คาดหวังประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์เนอะแม้ว่าที่ผ่านมาทำมามันประมาณ สิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็ตามอ่ะแต่เราคาดหวังไว้ประมาณ แปด แต่ Satellite เนี่ยตัว Thematic ก็อย่าง Optimize ก็ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ตัว Ranking ก็สักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่าบางปีเราได้มากกว่านั้น แต่บางปีเราก็มีการขาดทุนที่สูงเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยพอร์ต Satellite ทั้ง Thematic ทั้ง Jitta Ranking เนี่ยใครที่ลงทุนก็ต้องดูให้ดีว่าเรารับความเสี่ยงได้ขนาดนั้นไหม ถ้ารับไม่ได้ให้ลงตัวพอร์ต Core หรือ Global อี ที เอฟ เพิ่มมากขึ้นจนกว่าเราจะสบายใจที่พอร์ตโดยรวมของเรามันนิ่งขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นลงยังไงเรากินอิ่มนอนหลับ เราสบายใจอันนั้นแหละแสดงว่ามันอยู่ในจุดที่สมดุล แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลงทุนไปแล้วบางวันมันเหวี่ยงแรงหรือตลาดหุ้นมันตกรุนแรงในบางข่าวสารแล้วเราไม่สบายใจเนี่ยอันนี้ให้รู้ไว้เลยว่าเราอาจจะกำลังลงทุนในความเสี่ยงมากกว่าที่เรารับได้ ก็พยายามให้โยกเงินมาที่พอร์ต Core เยอะขึ้น หรือเพิ่มทุนในพอร์ต Core เยอะขึ้นจนพอร์ต Core มันมีขนาดใหญ่ ที่เราจะไม่เครียดไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกเสี่ยงเกินไปแบบนี้ก็จะเป็นการจัดที่ดีนะครับ มาดูข้อมูลจากสถิติที่แท้จริงแล้วกัน เมื่อกี้เราไปดูชาร์ตเนี่ยเราจะเห็นนะว่าผลตอบแทน แปดสิบ ยี่สิบ นู่นนี่นั่นเนี่ยเป็นยังไง อันนี้มาดูจากการบริหารจริงๆของตัว Jitta Wealth เนี่ยเราก็จะทำให้ดูนะครับ อันแรกสุดถ้าเราดูผลตอบแทนก่อนตัวพอร์ต Core เนี่ยเราคือเป็น global อี ที เอฟ แผนเติบโต พอร์ต Satellite ก็คือตัว Thematic Optimize อันเนี้ยวัดผลตอบแทน หนึ่ง ปีย้อนหลังจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ยถ้าเราลงพอร์ต Core ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ global อี ที เอฟ เติบโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใน หนึ่ง ปีล่าสุดเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยก็ดูดีเนาะชอบเยี่ยม แต่ถ้าเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ลง Satellite ร้อยเปอร์เซ็นต์ Thematic Optimize เป็นไงครับ สามสิบเก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีไหมดีกว่าถ้าเราเห็นแค่นี้เป็นไงครับ แล้วฉันจะลง Core ทำไม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฉันลง Satellite ดีกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉันจะไปจัด แปดสิบ ยี่สิบ ทำไม จัด แปดสิบ ยี่สิบ ฉันได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง จัด ห้าสิบ ห้าสิบ ฉันได้ สามสิบเอ็ด จัด Satellite แปดสิบ Core ยี่สิบ ฉันได้ สามสิบหก ถ้าเราดูแค่ปีที่มันผลตอบแทนดีอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันลง Satellite ดีกว่าถูกไหมแต่อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันมี สองคำที่คุณต้องจำไว้คือ risk กับ reward อย่าดูแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เราดูปีที่ reward มันดูขึ้นเยอะๆแล้วอะเพราะว่ามันเป็นหลังปีที่ตลาดหุ้นอเมริกาตกมาเยอะ มันก็จะได้ผลตอบแทนดีเนาะแต่ถ้าไปดูปีที่มันตกหนักๆ คือปี สองห้าหก หกห้า ซึ่งมีวิกฤตเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็เฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยปึ๊บปึ๊บมีสงครามรัสเซียยูเครนซ้ำเติมค่าพลังงานขึ้นเงินเฟ้อขึ้นแบบนั้นเนี่ยปีนั้นเนี่ยหุ้นตกหนักทั้งโลกนะครับไม่ใช่แค่อเมริกาด้วยทั้งโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย พอร์ต core ของเราเนี่ยแม้มันจะกระจายทั่วโลกไงแล้วก็ตามก็ลบเหมือนกันนะครับแต่ลบแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะลบน้อยกว่าดัชนีตลาดด้วยเพราะดัชนีตลาดอเมริกาอย่างเดียวนะครับก็คือมันกระจายไปถือพันธบัตรด้วย แต่พอเราไปดูที่เสี่ยงสูงเป็นไงครับพอร์ต Optimize เนี่ยปีนั้นเนี่ยเฉลี่ยติดลบ สามสิบห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่ตลาดมันผันผวนมากพอร์ต Optimize ก็ติดลบได้มากนะครับอันนี้จะเป็นพอร์ตทั้ง Optimize แล้วก็พอร์ต Global อี ที เอฟ เนี่ยเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยของนักลงทุนที่ลงทุนใน Jitta Wealth ทั้งหมดในปีนั้นนะครับเพราะนั้นมันก็จะเห็นได้ภาพว่าอ่ะโดย average เนี่ยอยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูในแง่ความเสี่ยงเป็นไงครับทุกคนก็จะรู้สึกว่าโหฉันลงพอร์ต core ดีกว่าไหมลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองอะไปลง satellite ลบ สามสิบห้า เครียดนอนไม่หลับเนี่ยเห็นไหมครับแต่ถ้าเราไปดูว่าถ้าเราจัดแบบ core satellite แปดสิบ ยี่สิบ คือ core แปดสิบ satellite ยี่สิบอะเราจะเหลือขาดทุนอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ถ้าเป็น ห้าสิบ ห้าสิบอะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบหก ถ้าเป็น satellite แปดสิบ ก็ลบ สามสิบสอง ทีนี้มันก็เลยกลับมาว่าในภาพที่หุ้นมันขึ้นน่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละเรารับได้หมดทุกคนรับได้หุ้นขึ้นมากขึ้นน้อยรับได้เพราะนั้นสิ่งที่ต้องเป็นปัจจัยตัดสินใจจริงๆคือตอนหุ้นลงนั่นแหละว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหนถ้าคุณรับความเสี่ยงได้น้อยคุณต้องลง core เยอะๆถ้าคุณรับความเสี่ยงได้มากคุณก็ satellite ได้มากหน่อยตามสถิติแล้วเขาบอกว่าส่วนมากเนี่ยคนจะเริ่มเครียดเมื่อขาดทุนเกินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเป็นเหตุผลจากตัวเลขนี้ก็เลยชัดว่าเฮ้ยเขาก็เลยแนะนำให้คนทั่วไปให้ลง core แปดสิบ satellite ยี่สิบ เพราะความผันผวนแม้แต่ในปีที่หุ้นมันตกทั้งโลกตกหนักมากๆเนี่ย core satellite แปดสิบ ยี่สิบ มันก็ลบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรายังพอรับได้ และถ้าโผล่มาอีกปีหนึ่งเนี่ย core แปดสิบ satellite ยี่สิบอ่ะมันขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนพอร์ตกลับมาบวกแล้วแหละเรายังไม่ต้องอะไรมากแบบเนี้ยจิตใจเราก็ไม่แกว่งถูกไหมครับก็คือขาดทุนแค่ประมาณปีหนึ่งเราโอเคแบบนี้ครับในอนาคตถ้ามันเติบโตไปเรื่อยๆอีกแบบนี้มันก็กลับมาจบอันนี้ทำให้เห็นปีที่ extreme นะครับปีที่ขาดทุนหนักๆกับปีที่กำไรเยอะๆที่มันต่อกันเพราะว่าทุกครั้งหลังจากช่วงที่ตลาดตกหนักมันก็จะตามมาด้วยหุ้นที่ขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายคุณแค่รอให้ได้แต่คนส่วนมากถ้าลงทรัพย์สินที่มันเสี่ยงสูงแบบ satellite ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วไปเจอขาดทุน สามสิบ กว่า สี่สิบ อาจจะไปแบบไม่ครบปีหรือไม่ถึง สอง ปีถือไม่ไหวแล้วแบบนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้บวกกลับมา สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับมันก็จะจะตึงเครียดแล้วก็ตรงนี้อยากให้ดูนะครับว่าจริงๆตัวเลขเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับตัว Research ที่เขาทำมาก็คือจะเห็นว่าเอ๊ะ Core Satellite เนี่ยเวลาเลือกทั้งสองสเปกตรัมเนี่ย return มันต่างกันนะครับประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความผันผวนมันต่างกันประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเราไปดูพอร์ตทั้งสองอันเนี่ยจะเห็นว่า return ต่างกันประมาณ สิ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ แล้วก็ความผันผวนเนี่ยจะเห็นว่ามันต้องดูที่ความผันผวนนะครับ annualize คือหลาย ๆ ปี แต่ถ้าเราดูแค่ปีใดปีหนึ่งอ่ะดู tracking error ความผันผวน เพราะนั้นจะเห็นว่า ยี่สิบสอง เนี่ยถ้ามันผันผวนไปบวกลบ สิบแปด แบบเนี้ยก็คือถ้าฝั่งบวกบวก สิบแปด ก็คือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ตามนี้เลย เพราะฉะนั้นในปีที่บวก Satellite มันบวกได้เยอะกว่าเยอะ บวกไปอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยได้เลย แต่ปีที่ติดลบเป็นไงครับ ลบ สิบเจ็ด ลบไปอีก สิบแปด ก็เป็นลบ สามสิบห้า ตัวเลขนี่ดูใกล้เคียงกับกับ research ที่เขาทำกันมากนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าอันนั้นคือ research ของคนอื่น แต่อันเนี้ยคือพอร์ต Jitta Wealth ที่เราทำมาจริง ๆ ก็จะเห็นว่าตัวเลขอ่ะใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นพอร์ต Core Satellite อ่ะก็อาจจะยึดภาพนี้ไปได้ว่ามันมีการบวกการกระจายตัวประมาณนี้เลย ถ้าคุณรับความผันผวนได้สูง คุณก็ไป Extreme Satellite ได้ เขาเรียกว่าเป็นกระบี่ไร้ใจ พอร์ตไร้ core คือมาได้ทุกรูปแบบแล้วได้ทุกท่า เรารับได้หมดนะครับ คือกระบี่ไร้ใจคือสุดยอดกระบี่คือ คุณจะโจมตีมาท่าไหนอะเราสบายเพราะเราผ่านมาหมดแล้วเราเก่ง ถูกไหมครับ เพราะนั้นเหมือนกันถ้าเราลงทุนมานานเราเก่งเรื่องหุ้นเรารับได้ mindset เราดีอะพอร์ตไร้แกนเราก็ทำได้ไม่มี core เลยนะครับ satellite แต่กลับมาเรื่องเดิมนะครับ ถ้าคุณยังเพิ่งลงทุนใหม่ๆ ยังไม่เคยมีภูมิต้านทานที่พอร์ตมันสวิงแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยไปลง core ก่อน หรือไม่อย่างมากก็คือ core แปดสิบ satellite ยี่สิบเนี่ยจะช่วยให้จิตใจเราสบายใจมากขึ้น และพอเราสบายใจแล้วเราเริ่มรับกับความผันผวนที่มันผ่านไปแต่ละปีได้ครับ เราค่อยเพิ่มเป็น satellite มากขึ้นก็ไม่สาย ก็คือเหมือนเรายกน้ำหนักได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ แบบนั้นนะครับ แต่อยู่ๆ ถ้าไปเพิ่งไปยิมวันแรกไม่เคยยกมาเลยจะไปยกแบบหนักๆ อันนี้อาจจะตายก่อนก็ไม่ดีนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น Core Satellite คิดว่าคงพอเห็นภาพกันแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่แนะนำนะครับ Jitta Wealth ก็จะแนะนำ Core Satellite สำหรับคนทั่วไป อันเนี้ยเป็น practice ก็คือ แปดสิบ ยี่สิบ เพราะว่าจากที่ทุกคนเห็นมาแล้วนะครับ ในปีที่ขาดทุนหนักๆ ก็จะขาดทุนแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่กำไรเยอะๆ ได้ทั้งสองแพทก็มากำไรแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปอิงตามภาพเนี่ยถ้าเราเลือก แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือระยะยาวเนี่ยถ้าตัวเลขเอาแบบจำลองใกล้เคียงแบบนี้นะครับ ถ้า global อี ที เอฟ expect ได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคุณลง Core Satellite อ่ะ แปดสิบ ยี่สิบ อ่ะก็คือคุณได้เพิ่มประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเฉลี่ยระยะยาวก็จะได้ผลตอบแทนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบนั้นนะครับ แล้วก็ความผันผวนก็คือบวกขึ้นมาแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีที่แย่ๆก็คือลบประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ นิดๆ แบบเนี้ยคิดว่าพอได้ไหมก็คือมีโอกาสขาดทุนประมาณ ยี่สิบ แต่ระยะยาวเนี่ยเราได้ผลตอบแทนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันเนี้ยถ้ารับได้ก็จบ ถ้าเรารู้สึกมันยังเสี่ยงเกินไปอีก คุณก็ไปลง global อี ที เอฟ ลบประมาณเนี่ย max drawdown ปีที่แย่ประมาณ สิบเจ็ด แล้วได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบนี้โอเคไหมถูกไหมครับดังที่บอกนะครับว่าขาดทุนน่ะมันอาจจะมาแค่บางปีลบ สิบเจ็ด ไม่ได้มาทุกปีนะครับบางปีคุณก็จะ สิบ ปีอาจจะมีลบลบสักประมาณ สองถึงสาม ปี แต่ปีที่บวกบวกบวกเยอะๆเนี่ยเนี่ยโอเค ระยะยาวเนี่ยสิบ ปีเนี่ยถ้าคุณได้ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็อาจจะได้ผลตอบแทนประมาณสักเท่าตัวก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดๆใน สิบ ปี นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้ถ้ามอง reward ภาพยาวเนอะได้บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปี แต่บางปีอ่ะมันจะลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองตาม simple math เนอะมันแลกได้นะ เพราะว่าเฮ้ยปีที่ลบฉันลบ สิบเจ็ด แต่ฉันถือไปยาวๆอ่ะฉันบวกร้อยนะ ถ้าฉันทนไอปีที่มันลบ สิบเจ็ด ได้อ่ะฉันบวกร้อยอ่ะอ่ะทนได้ไหมถ้าทนได้ก็ไป ถ้ารู้สึกว่าอยากได้มากกว่านั้นอ่ะยี่สิบ ลบ ยี่สิบ ก็คือได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้า สิบ ปีก็ประมาณแบบ เจ็ด ปีได้เท่าตัว อันนี้ก็อาจจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ถ้าฉันทนลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้บางปี ฉันถือไป สิบ ปี ฉันได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทน เอาไหม เอา นะครับ ก็ถ้าเอาก็ไปได้เลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราลงทุนง่ายๆ หนึ่งแสน บาทเนี่ย วิธีแนะนำก็คือลง Global อี ที เอฟ แปดหมื่น บาท ตัว Optimize สองหมื่น บาท แล้วเวลาเพิ่มทุน บางคนบอก เฮ้ย ฉันชอบ ดี ซี เอ ก็คือเพิ่มทุนมาก็ แปดสิบ ยี่สิบ เหมือนกัน สมมุติเราเพิ่มทุนเดือนละหมื่น ก็ไปลง Global อี ที เอฟ แปดพัน Thematic สองพัน ตัว Jitta Wealth เนี่ยมีฟังก์ชันให้ ดี ซี เอ อัตโนมัติเป็นรายพอร์ตได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเลยว่าอ่ะพอร์ต Core ก็เท่านี้ พอร์ต Satellite ลงเท่านี้ แปดสิบ ยี่สิบ ไปเรื่อยๆเลย แบบเนี้ยมันก็จะดี แล้วก็วันหนึ่งพอร์ต Satellite มันจะค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆเองให้เราแบบเนี้ยก็เป็นวิธีการจัดพอร์ตแบบ Core Satellite ให้แบบเราโตอย่างสบายใจ แล้วก็มีโอกาสได้กำไรเพิ่ม โดยไม่ต้องเสี่ยงมากเกินไป เหมือนเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ลง แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยมีโอกาสได้กำไรเพิ่มปีละ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เสี่ยงเพิ่มแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เองในปีที่ตลาดมันแย่ๆ คิดว่าพอรับได้เนอะรับได้ว่าอะไร เพราะว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมขาดทุนแบบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้รู้สึกต่างกันมากอะนะใช่ไหมมันแบบเฮ้ยหรือขาดทุนแบบ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบหก มันก็โอเค มันไม่ได้ดูแตกต่างนะแต่ถ้ามันแบบต่างกันระดับ ยี่สิบ เป็น สามสิบ เลยแบบเนี้ยบางทีมันก็อึดอัด เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า แปดสิบ ยี่สิบ สำหรับคนทั่วไปเนี่ยก็ฟันธงได้เลยว่าเหมาะสมลองไปใช้ดูกันได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างพอร์ต Core Satellite นะครับของผมเองก็จะเห็นว่ามีทั้งตัว Thematic แล้วก็ตัว Global อี ที เอฟ ก็จะเห็นว่าทางฝั่งซ้ายมือตัว Thematic Optimize เนี่ยก็ลงทุนมาตอนแรกไม่ได้ ดี ซี เอ สม่ำเสมอนะครับ ก็จะแกว่งแกว่งบ้างแต่ตอนหลังเนี่ยสุดท้ายเราค้นพบว่าสม่ำเสมอดีที่สุด เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าตลาดจะขึ้นจะลงใส่ทุกเดือนนี่แหละดีที่สุดแล้ว ก็ผ่านมาประมาณ สาม ปี ก็ได้ผลตอบแทนประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทางขวามือพอร์ต Core ก็คือตัว Global อี ที เอฟ อันนี้ สอง อัน time frame ไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเปิดนโยบายต่างปีกันตัว Global อี ที เอฟ เปิดมาก่อนก็เลยเนี่ยผลตอบแทนประมาณ สี่ ปี ได้ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหมือนกัน ตัว Satellite ก็น่าจะได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่อย่าลืมว่าไอ้ Satellite ตัว Optimize เนี่ยเปิดมาปีแรกมันลบประมาณ สามสี่สิบ เลย เพราะนั้นเรียกว่ามันเข้าไปปีที่มันแย่ที่สุด แต่มันยังไม่ถึงปีที่มันจะดี peak มากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าไปดู สิบ ปีจริงๆเนี่ย Optimize ก็น่าจะทำผลตอบแทนเพิ่มให้ตัวพอร์ตโดยรวมเนี่ยได้เช่นเดียวกัน จะเห็นว่ายอดเงินลงทุนเนี่ยโดยทรัพย์สินสุทธิเนี่ยพอร์ต Optimize ก็ก็แซงตัว Global อี ที เอฟ ไปได้ เพราะฉะนั้นพอลงพอร์ต Core Satellite แบบนี้จะเห็นว่าเฮ้ยหนึ่งก็คือมันยังมีพอร์ตพอร์ตหนึ่งที่ให้เราสบายใจได้ อีกพอร์ตหนึ่งเฮ้ยบางปีมันอาจจะเหวี่ยงเยอะ บางปีขึ้นเยอะ เราก็มีความสุขบางปี คือปีที่มันแย่ครับ เราก็ไปดูพอร์ต Core ของเราอ๋อมันยังได้ยังได้ยังได้ยังยังดียังดี ปีที่ตลาดหุ้นขึ้นดีมากๆ เราก็ไปดู Satellite โอ้ยฉันลงทุนถูกเว้ยฉันได้เยอะเอาพอร์ตนี้ไปคุยได้ ว่าเฮ้ยเนี่ยลง megatrend มันดีมันขึ้นได้อะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีอะไรให้เรามีความสุขทุกปีนะอ่ะหุ้นตกเราก็ไปดูพอร์ต Core ไม่ตกเยอะอ่ะเงินทรัพย์สินส่วนใหญ่ฉันยังอยู่แบบเนี้ยนะครับก็ได้ ส่วนของผมเองเนี่ยจะเห็นว่าเงินลงทุน สอง อันเท่าๆกัน ก็คือรับความเสี่ยงได้สูงก็คือ Core Satellite ห้าสิบ ห้าสิบ ได้เลยแบบเนี้ยแต่ถ้าบางคนไม่สูงก็ แปดสิบ ยี่สิบ ผมว่าอันนี้ไม่มีถูกผิดแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเหมาะกับอะไร อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าลงทุนไปแล้ว แล้วเรารู้สึกอึดอัดเวลาที่มันผันผวนเยอะๆ หรือเวลาฟังข่าวอะไรที่หุ้นตกข่าวสงครามอะไรแล้วเรามาดูพอร์ตโอ้ยพอร์ตตกมากเครียดแบบเนี้ยแสดงว่าความเสี่ยงคุณสูงกว่าที่รับได้ไปเพิ่มพอร์ต Core แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยลงพอ แปดสิบ ยี่สิบ สักพักแล้วเฮ้ยข่าวอะไรมาก็ไม่กระทบเลยนิ่งนิ่งมีความสุขโอ้ยฉันอยากลงทุนฉันอยากลงทุนหุ้นตกใช่ไหมฉันอยากใส่เพิ่มแบบเนี้ยคุณเริ่มลง Satellite มากขึ้นได้แล้วเพราะว่าคุณมี mindset ที่มันเป็นนักลงทุนแล้วก็เหมาะกับการลงทุนที่เสี่ยงสูงขึ้นได้แล้วนะครับ โอเคอ่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะครับถัดมาก็คืออยากจะบอกว่าทั้งสองพอร์ตเนี่ย Core Satellite เนี่ยสิ่งที่มันเอามา combo คู่กันได้ดีที่สุดก็คือการ ดี ซี เอ ด้วยอย่าไปลงแค่แบบครั้งเดียวแล้วจบเพราะสุดท้ายการ ดี ซี เอ เนี่ยมันจะทำให้เงินต้นเราเพิ่มผลตอบแทนทบต้นเพิ่มแล้วเราจะเหมือนค่อยๆเก็บเงินแล้วมีความสุขนะครับเห็นพอร์ตเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะจะเห็นว่าพอร์ตเงินล้านทั้งสองพอร์ตเนี่ยเริ่มต้นด้วยเงินลงทุนที่น้อยนะครับก็คือเริ่มเปิดพอร์ตแสนหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็คือลงทุนไปเดือนละ สองหมื่น สองหมื่น ถูกไหมครับไปเรื่อยๆประมาณสักสามปีสี่ปีมีเป็นเงินล้านได้ทั้งคู่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจริงๆแล้วผมก็จะมองว่าการ ดี ซี เอ เนี่ยมันช่วยแล้วก็ตัด bias ของเราตัดทุกอย่างไปเลยรู้แค่ว่าเฮ้ยหลักการลงทุนของ Core คืออะไรหลักการลงทุนของ Satellite คืออะไรแล้วก็ปล่อยให้เงินมันทำงานไปเรามีหน้าที่หาเงินมาใส่เติมไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับโอเคสุดท้ายนะครับถ้าใครที่อยากลงทุนแบบ Core Satellite เนี่ยอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จิตตะ เวลธ์ ดอท คอม ก็จะมีข้อมูลทุกอย่างของทุกนโยบายทุกพอร์ตเนี่ยให้ดูได้เลยว่า Global อี ที เอฟ ลงทุนยังไง Thematic Optimize ลงทุนยังไง เราควรลงทุนแบบไหนมีบทความเรื่อง Core Satellite อะไรมากมายเนี่ยเข้าไปดูเสริมความรู้ให้ตัวเองก่อน เพราะถ้าเรามีความรู้เราก็จะกล้าลงทุนนะครับ เมื่อเรากล้าลงทุนเราก็จะได้รับผลลัพธ์จากการลงทุนที่ดี ใครที่พร้อมเปิดบัญชีแล้วเนี่ยก็สามารถสแกนตัว คิว อาร์ นี้แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาได้เลยนะครับ ใช้เวลาเปิดบัญชี สิบถึงสิบห้า นาที คุณสามารถเริ่มเปิดพอร์ตได้เลย แล้วก็โอนเงินลงทุน ซึ่งก็แนะนำนะครับ ถ้าจะเริ่มเปิดเปิด Core หรือ Satellite ก่อนครับ เปิด Core ก่อนนะครับ ก็จะทำให้ ชีวิตเราแบบ มีความมั่นคง เงินค่อยๆเติบโต ถ้าเราสบายใจเพิ่มขึ้นแล้วก็เปิด Satellite หรือถ้าเราฟังคลิปวันนี้แล้วเรารู้สึกว่าโห Core Satellite ตอบโจทย์มาก แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยผมเลยก็เปิด สอง พอร์ตคู่กันแล้วก็โอนเงินลงทุนมาได้เลย ส่วนใครที่ปัจจุบันลงทุนอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะลงทุนแบบแค่ Core อย่างเดียว หรือแค่ Satellite อย่างเดียว อยากจะปรับมาให้สัดส่วนมันถูกต้องขึ้น ก็สามารถเปิดพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งแบบง่ายดายมากกดไม่กี่ปุ่มเนี่ยเปิดโอนเงินได้เลย ก็จะได้ทำให้พอร์ตโดยรวมเนี่ยมันเหมาะกับความเสี่ยงของเรา แล้วเราก็จะได้ลงทุนระยะยาวได้ และสุดท้ายเมื่อมันผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยเราเห็นพอร์ต Core Satellite ตรงนี้เราค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับ ผมว่าความสุขไม่ใช่แค่เงินที่เราจะได้ตอนแบบ สิบยี่สิบ ปีข้างหน้า แต่ความสุขอ่ะมันคือการที่เรารับรู้ได้ว่าเฮ้ยฉันมีเงินลงทุนทุกเดือน แล้วฉันกำลังลงทุนไป แล้วเงินลงทุนตัวนี้มันเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเข้ามาดูเมื่อไหร่อ่ะเราจะยิ้มได้เสมอว่าฉันลงทุนในหลักการที่ถูกต้อง เงินฉันกำลังเพิ่มขึ้น ตอนนี้หุ้นตกไม่เป็นไร ฉันไปหาตังค์เพิ่มทุนเพิ่มดีกว่า แล้วพอมันกลับมาขึ้นเนี่ยเรายิ้มไม่หุบเลยนะครับ happy มาก เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมทุกคนนะครับ ขอให้ลงทุนพอร์ต Core Satellite ให้ดีๆ ให้เหมาะสมกับตัวเอง และถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อทีมงานได้ที่ ไลน์ แอท จิตตะ เวล หรือโทรมาพูดคุยหรือสอบถามที่ปรึกษาการลงทุนของเราได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ หก ศูนย์ แปด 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 สำหรับใครที่อยากคุยกับเพื่อนๆนักลงทุน Jitta Wealth ทั้งหลาย ลงทุน Core Satellite มาแล้วเป็นยังไงบ้าง ใครมีพอร์ต Core เป็นยังไง Satellite เป็นยังไง สามารถพูดคุยใน Facebook Community ของเราได้ครับ ที่ Jitta Wealth Official นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ